สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมจะพามาชม ที่การทำงานการยกตู้ออกจากเรือบาร์จเรือชายฝั่งของท่าเรือนะครับ ท่าเรือตู้ Container โอเคเช้านี้บรรยากาศ แจ่มใสมากครับท้องฟ้าสวยงามฟ้าเปิด โอเคที่นี่เป็นที่ทำงานของผมนะครับ สวยมากครับผม ส่วนนี้จะเป็นเทรลเลอร์รถเทรลเลอร์ของทางท่านะครับ อ่าทางท่าจะเข้ามารับตู้จากเครน อ่าเครนก็จะยกตู้ออกจากเรือนะครับ อ่ายกตู้ออกจากเรือ ลงบนหางเทรลเลอร์ ครับเมื่อวางตู้ลงหางเทรลเลอร์เสร็จแล้วก็ อ่ารถคันใหม่ก็จะเข้ามาแทนคันที่รับตู้ออกไปก็ จะนำตู้เข้าไปในลานนะครับ อ่าในลานก็จะเป็นลานพักตู้สินค้า อ่าบรรจุสินค้าเปิดตู้สินค้าแล้วก็รอลูกค้ามารับตู้อะไรประมาณนี้นะครับ ในลานตู้ก็ อ่าตู้แต่ละตู้ที่เข้าไปก็ เข้าไปในลาน ก็จะ แยกสถานะตามตู้ต่างๆของข้อมูลตู้ที่ได้รับมานะครับ แล้วก็ลงตามจุดต่างๆที่จัดเตรียมไว้ โอเคครับนี่ก็คือระวางในท้องเรือนะครับ อ่า ตำแหน่งการวางตู้เขาก็จะเรียกอ่า แบ่ง location นะครับเป็น ชื่อเรียกว่า bay row tier นะครับก็คือ อ่าอธิบายง่าย bay ก็คือ ช่องที่หนึ่ง นู่นช่องที่สองนู่นช่องที่สาม bay ก็คือช่อง อ่า row ก็คือชั้น แล้ว tier อ่า row ก็คือแถว แถวที่หนึ่งสองสามสี่ประมาณนี้ tier ก็คือระดับชั้น ชั้นพื้นชั้นสองชั้นสามขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ในส่วนนี้ก็จะเป็นบริเวณหัวเรือนะครับหัวเรือช่วงหัวเรือก็จะมีห้องควบคุมเรือสะพานเดินเรืออะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค โอเคแล้วส่วนนี้ก็จะเป็นลานตู้นะครับ <laughs> มือไม่ค่อยนิ่งนะผม ปั่นจักรยานอยู่ครับผม นี่ก็จะเป็นเครื่องมือ เครื่องมือเบาที่ใช้จับตู้ ตู้เปล่านะครับ เรียกอ่ารถท็อป โอเคสำหรับจับตู้เปล่า ส่วนเครื่องมือหนัก อ่า ก็จะเป็นในโซนนู้นนะครับ นี่นะครับ เครื่องมือหนักที่ผมพูดถึงก็คือ ไอ จี นะครับผม ใช้จับตู้หนัก อ่า นะครับ นั่นคือตู้ใบที่เพิ่งลงจาก อ่า เรือบาสมานะครับ โอเค ตอนนี้เครื่องมือกำลังสับลงครับผม โอเค สำหรับเจ้าเครนแฝดสองตัวข้างหน้าที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเครนที่ใช้ ทำเรือใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีทำเรือชายฝั่งเรือบาส เสริมด้วยเป็นบางครั้ง เดี๋ยววันไหนเรือใหญ่เข้าเดี๋ยวผม มีรูปอยู่เดี๋ยวผมแปะให้ดูนะครับ ก็วันไหนเรือใหญ่ทำงานเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู เรือลำที่เพิ่งออกจากท่าสิบสอง อ่าที่ผมทำงานเสร็จเมื่อสักครู่นะครับ เรือลำที่เอาตู้มาส่งเมื่อกี้นะครับ โดยเราทำงานอยู่ท่านู้นนะครับ เป็นท่าอยู่กลางน้ำเป็นเรือโป๊ะนะครับ โอเค ตอนนี้เรือเขาก็จะตีเรือเปล่าไป รอรับตู้วิ่งออกทะเลไปลงเรือใหญ่ ที่แหลมฉบังนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ ในส่วนของผมก็ขอ ปิดคลิปไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม <laughs> คลิปนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับช่องผมเลย แค่อยากถ่ายให้ดูนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ